วิธีการสร้าง method นะคะ ให้ไปที่เมนูโดยกดปุ่มนี้นะคะ แล้วเลือกไปที่ method เลื่อนลงจอยด้านล่าง แล้วเบี่ยงขวานะคะ เราจะสร้างขึ้นมาใหม่โดยกดคำว่า new แล้วเลือกตั้งชื่อได้เลย อย่างตัวนี้เป็นตัวอย่างชื่อว่า น้ำตาลงั้นหนูเป็น
ค่ะค่ะ
sugar เลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ขออนุญาตเป็น sugar เลย วิธีถ้าเป็นตัวนี้ก็เลื่อนมาแล้วก็กดวิธีขยะยืนยันคือกดตัวสีเขียวลบ
ค่ะ
แล้วก็เลื่อนตามตัวอักษรได้เลยค่ะ
ค่ะ
sugar
ค่ะ
ไว้ขอโทษไม่ถนัด
อันนี้ใช้ง่ายอยู่นะพูดถึงเนาะอืม
ค่ะ
ถ้าคนถนัดเล่นเกมก็จะง่ายเลยค่ะจอย
อืม
โอเค หากเรียบร้อยตั้งชื่อเสร็จแล้วก็กดโอเคเพื่อยืนยันนะคะ เลือกดูในส่วนของตัว Sample ID Entry ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้ ถ้าเราไม่ได้ fix ถ้าเราอยากดูว่ามันเป็นยังไง ตัวนี้ fix ก็คือ fix ตัวในส่วนของปริมาตรนะคะ แล้วก็ในส่วนของอันนี้ auto ก็คือสามารถดูดแบบเป็น auto เลยนะคะส่วนอันนี้เป็น
อืม
Vibration ก็คือใช้ในการสั่นในการ ดูว่ามันดูดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หน่วยจะเป็น ในส่วนของ เปลี่ยนเป็น Brix ใช่ไหมคะแล้วก็เลือกว่าเป็น sugar
อ่าน้ำตาลก็เป็นเบรก อ่า
แล้วก็ยืนยันหน่วยที่ได้ก็จะเป็น
อืม
weight by weight
อ่า
นะคะ
อืม
ปกติเราใช้เป็น weight by weight ไหมคะ
อ่ะยังไม่มีแลบอันเนี้ยค่ะค่ะใช่ค่ะ
ยังไม่มี โอเค โอเค งั้นเลือกเป็นเหมือนเดิมนะคะ
อืม
แล้วก็ตัวนี้ ผ่านไปได้เลยนะคะ ก็เป็นการตั้งแค่ 3ตัวแล้วก็
อืม
start ทีนี้ก็จะเป็นการดูดตัวอย่างเข้าไป
ค่ะ
จริงๆ น่าจะได้นะคะ
ถ้าเท
ดูดนิดเดียว
น่าจะได้
นะคะเดี๋ยวนะคะเผื่อเอามากินอีกค่ะแล้วเทใส่
เหลือเอามากินอีกเหรอ
แก้ว
เดี๋ยวหนูขออนุญาตลองใช้ทิ้วดูก่อน
ค่ะค่ะ ค่ะได้ได้ค่ะ
ถ้ามันได้จะได้ไม่ต้องใช้ syringe นะคะ
ค่ะได้ได้ค่ะเดี๋ยวนะคะ
ไม่ต้องเยอะแต่นิดเดียว
ค่ะ
โอเค
เยอะไป
มันจะได้ไหมเนาะ ก็
มันหนืดไหมแค่นั้นมันหนืดแค่นั้นไหมน่าจะได้อยู่นะ
มันเลย เวลาเริ่มก็คือให้กดสตาร์ทนะคะ แล้วก็ปล่อยจอยขึ้น
ค่ะ
ดูสิได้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 โอ้ขึ้นมาละ
สังเกตถ้ามันเสร็จแล้วก็ดูใน
อืม
load cell ตรงนี้
นี่เสร็จ
ค่ะอืม
มีฟองอากาศไหม ถ้าไม่มีก็คือวัดต่อได้เลย
ค่ะ อืม
อืมอืมโอเค
โอเค
อ๋อค่ะ
อืม
มันไม่หมด
มันดูฟองอากาศอยู่ข้างล่างอ่ะฟองอากาศอยู่ตรงนี้แต่
ไม่ได้มีฟอง
อืม
ตรงในทิ้วนะไม่มี
เดี๋ยวนะคะ
เอาใหม่ก่อนต้องดูดใหม่ก่อน ต้องปล่อยออก ปล่อยออกก่อนนะ ปล่อยออกแล้วดูดใหม่เดี๋ยวที่ว่า
ฟองเยอะเลย
อ่ะ แข็งหน่อยอ่ะอ่ะ เมื่อกี้เหมือนมันเข้าอยู่นะขึ้นอยู่
คือถ้ามันเต็มมันจะตัดเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เสียงสั่นมันจะหยุดไปค่ะ
อืม
แล้วก็
ขึ้น
ขึ้นนะคะ
อืม
ค่าก็จะทำการวัด
อืม
ได้อยู่ค่ะพี่
อืม
ค่ะ
อันนี้จะดูแบบเป็นแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าเราไม่ถนัดมันจะเอียงจอไปด้านนี้ได้
ค่ะ อ๋อค่ะมันจะอ๋อ
อืม อ่
ใช่
เหมือน
า
ได้
โทรศัพท์
ค่ะเหมือนโทรศัพท์เลยหมุนตาม
หมุนค่ะ ค่ะ
นะคะ
เนี่ยเป็นก็ขึ้นพอดี
ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่ชัวร์ใช้
เปอร์เซ็นต์น้ำตาล
syringe ได้ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
น้ำตาลเออ
มันหก
Syringe ก็คือบีบเข้าไปเลยใช่ไหมคะดันเข้าไปเลย
ได้เดี๋ยวหนูลองสาธิตในการดูด syringe ให้อีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
มันก็ขึ้น67.1%น้ำตาลเหรอบิด67บอกถ้าค่ามันนิ่งนะมันจะตึ๊ดตึ๊ด
มันจะตึ๊ดๆค่ะ
อืม
โดยส่วนใหญ่มันจะควบคุมอุณหภูมิ ถ้าอุณหภูมินิ่งแล้วอะค่ะ ค่าก็จะหยุด
อืม
ใช่ มันจะเหวี่ยงไปตามอุณหภูมิ โอเค
อืม 67
อืม
ใช่
ค่ะ
ทีนี้ก็เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะกดโอเค
อืม
เดี๋ยว <laughs> จอ แล้วก็เดนออก
กดโอเคนะเดี๋ยว
อืม
อันนี้ล้างต้องล้างใส่น้ำเปล่าขึ้นไปล้างนะโอ้โหเหนืดเลยแหละแป้ง
ใช่
อืม
ไม่แล้วอะไรตัวสายตัวนี้มันเท่าไหร่อ่ะถ้าวัด
ตัวทิ้วนี้เหรอคะ อุ้ยหลักร้อยค่ะ
เออ หลักร้อยใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะเปลี่ยนได้
อืม
งั้นหนูขอลิ้นก่อนนะคะ
เนี่ยล้างก็ต้องดูดล้างแล้วก็ดูดปล่อย
ก็ดูดแล้วปล่อย ดูดแล้วปล่อยได้ตาม
อืม
cycle ที่เราต้องการได้เลยจนกว่ามันจะสะอาดเซลล์ข้างในนะคะ
อืม
อืมเพราะมันมีน้ำตาลเยอะไง เหมือนวัดแป้ง
ถ้าเราจะเช็คชัวร์รู้ได้ยังไงว่ามันสะอาดหรือไม่สะอาด
อืม
กลับไป test water ค่ะ
อืมค่ะ
ว่ามันได้ค่าตามใกล้หนึ่งหรือเปล่านะคะนั่นแปลว่าเซลล์อะสะอาดแล้ว
อืม
ถ้าไม่ได้เข้าใกล้หนึ่งแสดงว่าเดี๋ยวต้อง rinse ทำความสะอาดใหม่
อืม ข้อควรระวังควรแบบวัดตัวอย่างแบบอันไหนห้ามเอามาวัดคะแบบที่มีฤทธิ์
อันไหนที่ห้ามเอามาวัดที่มีกรดกัดกร่อนค่อนข้างสูงค่ะ
อืมค่ะ
ใช่เพราะว่า load cell ตัวนี้มันเป็นแก้ว
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะแสดงว่าด่างเข้มข้นด่างพวกโซเดียม
ห้ามวัดกด ด่าง
เข้มข้นสูงๆอะไรอย่างเงี้ย
ไฮดรอกไซด์ก็ไม่ได้อย่างงี้เนาะใช่ไหมคะ
ค่ะ เพราะมันก็จะวัดแค่แป้งน้ำตาลใช่ไหม
อ๋อค่ะ
ส่วนใหญ่อะ
เผื่ออาจารย์แกอยากเอาไปวัดตัวอย่างงี้จะได้บอกว่าห้าม
เออห้ามกดกระด่าง
ห้ามเลยใช่ไหม
ต้องดูความเข้มข้นด้วยค่ะอาจารย์ อันนี้น่าเดี๋ยวนะดู อีกสักรอบ ก็จะใช้งานง่ายหากจะเปลี่ยนในส่วนของตัวอย่างอะค่ะ ก็แค่ไปเปลี่ยนใน method หรือสร้างใหม่เป็นตัวนั้นๆ
อืม
ถ้าเราวัดเป็นปกติอยู่แล้วสร้าง method เป็น
อืม
template ของเราไว้เองเลย แล้วก็เลื่อนซ้ายมาแล้วเลือก method ตัวนั้นเลย
ค่ะ อืม อืมค่ะง่ายเลย
แค่นั้น ใช่ค่ะ อันนี้ถ้าเป็นวิธีการดูด งั้นเดี๋ยวหนูดูดเป็นน้ำเปล่าเลยแล้ว
ค่ะ
เออดูดเป็น
กันเนาะ
ๆๆได้ค่ะ
ไซลิงดูด
ค่ะอุ้ย ขอโทษทีค่ะ ก็ถอดตรงนี้เอามาล้างได้นะคะ ล้างน้ำกลั่นปกติได้เลย
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ดูด เข้าไป ก็อย่าให้มีฟองอากาศ นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เริ่มก็คือกดสตาร์ท แล้วก็ฉีด ก็เหมือนเดิมค่ะ อย่าให้มีฟองอากาศ โอ้รูใหญ่ไปนะคะ
syringe มันรูใหญ่
รูใหญ่ค่ะ
ต้อง syringe สัก1 ซีซี มันดังติ๊ดติ๊ดแล้วมันดังเครื่องมันดังละเครื่องมันเต็มละ ปล่อยออกเลย
นี่ค่ะ
เอาใส่
ไม่เข้าตรงนี้
ออกนะ
ไซลิงรูอันนี้รูใหญ่ไปนิดหนึ่ง
อืม มันไม่เข้ารูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาขดขดขดเนี่ย
อืม มันไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว อะไรที่มันแมทแล้วก็
รูอันนี้ ใช
ต้องเอาสัก
่
ดันเข้าไปเลยใช่ไหม
1ซีซีอ่ะ แจง
ค่ะ
เอาลองเอาน้ำดูดใส่ท่อใหม่ดูที่มันออกไหมทีนี้
การซึ่งเป็นประเด็นอยู่
เพราะว่าดูตรงนี้มันนิดเดียวเองนะพูดถึงนะดูตัวอย่างมันนิดเดียว
ค่ะ เป็นตัวอย่างไม่เจอค่ะ
ดูดล้างน้ำตาลออก ต้องใช้ syringe แค่1 ซีซี
อืม
อันนี้มันใหญ่ไปแจง
ค่ะ
ห้ามันใหญ่ไป
อันนี้ถ้าสมมติว่าเสร็จแล้ว อันนี้งั้นขออนุญาตไปต่อเลยนะคะ
อืม
ถ้าสมมติว่าเสร็จแล้วเราต้องการปิดเครื่อง มันจะไม่ปิดเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ อืม
ให้ไปที่เมนู เลื่อนลงมาคำว่า shutdown
ค่ะ
แล้วก็กดยืนยัน
อืม
เหมือนคอมพิวเตอร์
ใช่ เราจะถามว่าให้ปิดเครื่องเลยไหมก็กด
อืม
yes เท่านี้เอง
อืม
แจลองเล่นดูแจต้องลองเปิด
อืม ค่ะ
ใช่
ลองเล่นดูก่อน
ค่ะค่ะ
ทีนี้ก็สังเกตแบตตรงเหมือนโทรศัพท์นะคะ มันใกล้จะหมดก็ชาร์จแบตได้
ค่ะ อืมค่ะ อืมอ๋อ
อันนี้ที่แถมมาให้ก็จะมีในส่วนของ Water Standard
ค่ะ
เอาไว้ดูเนี่ยค่ะค่าส่วนค่าขออภัยค่าต้องได้
อืม
0.998 เมื่อสักครู่นี้หนูบอก
อืม
1 เมื่อกี้เราวัดน้ำนี้ได้ 0.997 ก็คือว่า
อืม อืม
โอเค
ค่ะ
ได้ อันนี้ก็เป็นใช้แล้วทิ้งนะคะ
ค่ะ
ไม่สามารถเก็บไว้ได้
<chuckles>
น้ำยาขวดเท่าไหร่นะ
เปิดแล้วทิ้งเลย
อ๋อ
น้ำยา standard ขวดเท่าไหร่นะ
ใช่
น้ำยาขวดเดี๋ยวหนูขอเช็คราคาให้อีกทีหนึ่งถ้าเราจะ
อืม
ซื้อเพิ่มเติม
ค่ะ
แต่ถ้าเราเตรียม ส่วนใหญ่เตรียมไม่ได้ Water Standard
อือฮึ
น้ำมันเตรียมไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่
อืม
แอนลองเล่นดูก่อน แต่เมื่อวานเอาวันก่อนเอา KCl ให้แล้วนะ2 ขวดแล้วนะแถมให้แล้วนะ KCl นะ 2 ขวดนะ
เหรอคะอ๋อเคค่ะอยู่ตึกนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยว
อยู่ตึกนี้เหรอพี่
2 ขวดแล้วนะ อืมอืม
เราจะขนไปตึกโน้น <chuckles>
ลองเล่นลองเล่นดู
ขอบคุณมากเลยค่ะ จนลืมเหมือนเอาอันนี้มา แว่นตามาด้วย
แล้วมันจะได้ไหม
อ๋อ
ให้ยาวเท่าไหร่
<laughs> ยาว 150 เองค่ะ
ไม่ยาว
อืม
อันนี้เป็นตัวอะแดปเตอร์นะคะ
ค่ะ
อันนี้ใส่ tube
ต้องลองเล่นดูจะได้ลองถามดูอะไรก็ลองยก
ใช่
อืม
ดู
อันนี้ที่แถมให้จะมี RFID เขาเรียกว่าตัวเครื่องค่ะ มันสามารถยิงบาร์โค้ดแล้วต่อ
ค่ะ
RFID ได้
อืม
แต่ RFID นี้ก็ต้องเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆของ Mettler เท่านั้น ถึงจะสามารถลิงก์กันได้
อืม
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวัดค่า Densito แล้วจะไปลิงก์กับ Titrator หรือ Karl Fischer ค่ะ ถ้ามีตัวเนี้ย
อืม
มันเชื่อมต่อกันโดยที่ไม่ต้องคีย์ข้อมูลใหม่เลย
อืม
จะง่าย
แต่เราไม่ได้ซื้อ
<chuckles>
ซื้อของเราไม่ได้เอา Mettler
ถ้า titrator ซื้อเราเมื่อสักครู่ก็จะลิงก์กันได้ค่ะ
เราไม่เอา Mettler ไง
เพราะตัวนี้เป็นรุ่น Excellent ของพกพา
เดี๋ ยวมันจะมีอนาคตอยู่เพราะว่านั้นฮันน่าลองมาใช้หลายๆยี่ห้อเพราะแล้วแต่โรงงานน้ำตาลที่ไหนเขาใช้อะไรไงใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะอืม ค่ะใช่ๆ
อ้างอิงโรงน้ำตาลมิตรผลได้นะคะ มิตรผลใช้ Mettler หมดเลย
อืม
เราก็จะได้แบบลองดู
<chuckles> อืม
KSL ก็ใช้ Mettler
ลองดูก่อน เพราะมันเปิดแลบใหม่มันก็ได้ใช้อยู่ เฮ้ยตัวหน่วยเราก็ขอให้ได้ดิเพราะเราต้องเอา
อืม อืม อันไหนคะ
ไม่จะขอววไม่ได้หรอก
อ๋อ
ไม่ทันแล้ว ต้องขอ
<chuckles>
พี่ว่าหนูขออนุญาตเป็นจะให้นามบัตรไว้เผื่อถาม
อืม
ได้ไว้เวลา
ตัวเครื่องได้นะ
อืม
ให้พี่แจนโทร
ใช่เผื่อแบบติดเรื่องกดตรงไหนไม่มั่นใจ
เครื่องมีปัญหาโทรหาน้องเขานะไม่ต้องโทรหาพี่นะ
อ๋อเดี๋ยวไม่ได้ค่ะ
เอาแจนลองทำดูก่อนดูก่อน
ค่ะ
หรือ
นี่นะ
น้ำ
ถ้าหนูไม่ได้รับ
คะดูอุ๊ย
ติดต่อพี่อ้อยก่อนก็ได้ค่ะ มันจะสั่นๆใช่ไหมคะ
เมื่อ ค่ะใช่ เมื่อกี้เหมือนน้ำมันออกตรงรูเนี่ยค่ะ
เราต้องกดตลอดเวลาไหมตอนเราดูดไม่
ไม่ค่ะ ดูดจนตัว
อืม
vibration มันหยุดสั่นแล้วก็ปล่อย
อันนี้คือรูอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นตัวจริงๆจริงๆไม่ค่อยอยากบอกเพราะไม่อยากให้ลูกค้าทำ <laughs> ก็คือเป็นตัวล็อกตัวเครื่องที่สามารถถอดตัว
<laughs>
load cell ที่ถ้ามันเกิดมีความ
อืม
contaminate หรือสกปรก
อืม
ถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้ แต่หนูไม่แนะนำ
อืม อืม เพราะมันจะขยับใช่
เพราะว่า
มันระบบเครื่องเนาะ
ไหมหรือยังไง
ใช่ค่ะ ถ้าสมมุติว่าลูกค้า
อืม
อันนี้ก็เรียนตามตรงถ้าไม่แม่นยำอะค่ะ อาจจะทำให้
ค่ะ
load cell มันเสียได้
อืมค่ะ
ใช่
ๆ
<laughs> มันถอดได้ ถอดแล้วทำความสะอาดได้
ค่ะๆอืม
มันเหมือน load cell ของเรานั่นแหละแจน
ค่ะ
ได้ค่าเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
อันนี้เมื่อกี้ดูดน้ำ แต่วัดหน่วยน้ำตาลค่ะใช่
แต่วัดหน่วย Brix ต้องเปลี่ยนไปเป็นหน่วย density
ค่ะต้องปล่อยออกเนาะ
อ้าวเปลี่ยนหน่วยหรือยัง
ปล่อยตรง
แจนเปลี่ยนหน่วยหรือยัง
อ๋ออุ๊ยโทษ ๆ ๆ
มันเป็นหน่วยบิกอยู่ไงจะต้องแก้หน่วยก่อนเอาใหม่
ค่ะ ๆ โอเคค่ะ
ทีนี้ไป method test ก็ได้ค่ะ test หนูตั้ง
ค่ะ
เอาเข้าใหม่ก่อน
ไว้เป็น density ไปที่เมนู
อ๋อค่ะ ๆ ลงไป ปึ๊บ
method
ไม่ต่อใช่ไหมคะ เราต้องเมนูก่อน
ใช่ แล้วก็เลือก method test
อุ๊ย เดี๋ยว ปึ๊บ อือฮึ เมนู
ได้ไหมคะ
เดี๋ยวนะคะ Method Test แล้วก็ไปที่ Method Test แล้วเอ๊ะ
อ๋ออันนี้เป็น test แล้วใช่ไหมคะ เริ่มสตาร์ทได้เลยค่ะ
สตาร์ทเลยใช่ไหมคะ
ใช่กดสตาร์ทได้เลยเพราะว่าหนูตั้งเป็น test
คืออะไรก็ได้หมดใช่ไหมคะ
อันนี้ตั้งเรียบร้อยแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
ถ้าเดี๋ยวนะคะ ลองมาที่ อ๋อ test ก็โอเคเลย ตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็ดูดได้เลย
แล้วก็กดสตาร์ทก่อน
สตาร์ท
แล้วก็ดูดได้เลยค่ะ ขึ้นไหมคะ
ค่อยไป
สตาร์ท ขออนุญาต
ค่ะ
ตาต้า เงินมันเกินไป8,000อาจารย์ตั้ม เอาจากวัฒนใส่เนาะ8,000เงินเกิน8,000อ่ะ ที่เซเรื่องขอไป เขายืมแค่40,000วันนี้มันเกินมาแปด
นี่มันเป็นอะไรคะ กดผิดใช่ไหมคะ
เก็ตเหรอ เก็ตเหรอโตจริงมันเป็น 37,000เลย
ไม่มีนะ
มันจะหลายขวดก็เลยแค่47,000